บัดนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบสาม ของการสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวด ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายอิทธิพล ตะวันโตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิต โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิกขาตารเทจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคะเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธาราวิสเมยกคันธปนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโรอยัมปทันตาธัมมสวนากาโรอยัมปทันตาธัมมสวนากาโรอยัมปทันตา บทที่สองบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะสนตุเมหนตุสัพพทานาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะสนตุเมหนตุสัพพทานาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะสนตุเมหนตุสัพพทา บทที่สี่บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพปานินังปูเรนตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะมาหุนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพปานินังปูเรนตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะมาหุนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพปานินังปูเรนตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะโสนตุเมหนตุสัพพทา บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมหกตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทาสหิจโรกตาตุหิเทวตา เทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาหนติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาตโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมหกตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาหนติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัญเจกคาถาปเสยมาติอาตโคตาเทวตาเสยถาปินะมะภระวาปุริโสสมาจิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะอะวเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอคตมหาอิมังธัมมะสมยังทากิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติอาตโคอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตระภิกโวสมาทหังสุจิตังอาตโนอชุกมะกังสุสารทิวเนตานิขเหตวาอินทริยานิรักขันติปาติตาติอาตโคอัปปราเทวเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาติเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหจะมเมชาเตจรันติสุทาวิมราจขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอาตโคอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาติเยเกจิโกตังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะ ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอาตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมเยเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวปวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมเยเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิเทลิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสาทุกังมนะสิกโรธภาริสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปจัสโสสุงภควาเอตะทโวจะสิโรกมนุตกสามียตภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิรุขปรังปหิตตาสมาหิตา ปูโทสิหาวราตลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมมนัสสาสุทาวิปัสสนมะนาวิราปิญญูปัจจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสตาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอาภิกันตาเตวิชันนาตปิกโวเตจะอาตาปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทาสนังอเปเกสตมาทาคุงสหสังอัตาสาตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานมาตสุงอเปเกนันตมาทาคุงทิสาสภาพุทธาอะหุงตัญจสาพังอภิญญายะววากิตวานจักขุมาตโต สัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเยโวหังกิตยิสามีคิราหิอนุบุปโสสตาสาหาสาวะยาคาภุมมากาปิรวาตวาอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสะ ชาสะหัสสาเหมะวตายาขานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายาขานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสาหาสายาขานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตาสาหาสังยาขานังปยิปุราสติกุมพิโรราชกาหิโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมัญจาติสังราชาตตะราโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายะสาสิโสปุตตปิสตาภะโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิรุระโหตาปสาสติกุมพันธนังอาธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตปิสตาภะโวอินทนามามหภราอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนังปัญชิมันจาติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตปิสตาภะโวอินทนามามหภรา อิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจาติสังราชากุเวโรตาปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตปิสตาภะโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโต ยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาติสังทาตาราโททักขิเนนะวิรุราหโกปัจจิเมนะวิรูปะโกกุเวโรอุตรังติสังจาตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัทัลมานาอทังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจามิกาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากกินุมันตุนิมันตุจาปนาโท โอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจักคันทโปนะโรราชาชะโนสโปอาคูปัญจติโขเจวติมพรูสุยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสหราชพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาปสานาคาเวสาราสหตาจกากัมปราสตาราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตาราธาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสะหสาหรันติทิพาติชาปากีวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุ พุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสามุทังอสุราติตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยาสาสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริพุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริเสนังราหุพัทมุปาขมุงสะมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปาตวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสาสิโนทเสเตทัตถากายาสาเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาหริยาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะราหกาวสูนังวสโวเสโทสาโกปาคาปุรินทโททเสเตทัตตากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอวิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชรามาคีสิกาหรือว่าอริตกาจโรชาจะอุมมา บุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนตเสเตทัตถากายาสเพ นานาตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสาสิโนตเสเตทัตถากายาสาเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธามตาหารักชามิสกาจยาสาสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวาสติตเสเตทัตถากายาสาเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเคมิยาตุหิตามายากาตกาจยาสาสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวามิมานราติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาตเสเตทัตถากายาสาเพนานาตวันนิโนอิติมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาเทเตเทวะนิกายาสาเพนานาตวันมิโน นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสาติสาสหปวุตชาติมาคีรังโอคตินมะนาสวังทาเขโมคาตรังนาคังจันทวาอาสิตาสิตังสุพรัมมาปนโตจาปุตาอิทิมะโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหสพัมมโรกานังมหาพรัมมาติติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสาสิโสทเสถาอิสราอาคูปัญเจกวาสวัตติโนเตสัญจมาชโตอาคาหาลิโตปวาลิโตเตจาสาเพอภิกันเตสินเตเทเวสพามเกมารเสนาอาภิกามิปัสสกันนหาสะมันทิยังเอถาคันหัตถพันตถาราคินาพันธมาตุโวสบันตาปริวาเรถะ มาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหาจาสรังกาตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปาจุทาวติสังกุโตอาสยังวเสตัญจะ สัพพังอภิญญายะววะขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสตาสาวเกสาสเนรเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชันนาทภิกโว เตจะอาตาปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิอิจยุงสาเพวิชิตสังขามาพยาติตายะสาสิโนโมทันติสหาปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุตาภูตุงคังคาจะสพัมมะชยปสิทธิปวันตุเต ชัยยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชยะคะคนละตนละนิไสนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคี ปีศาจภูตการีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยะชยะวรุณมุขสาตาชยะชยะจัมปาทินาคกุลกันโทกชยะชยะคาชคนนะตุรงสุกระพุชงสีหพยากทีปาชยะชยะวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตราส ธรณีตะเลสทาชุสุชัยยาชยะชยะธรณีสาตินสทาชยะชยะมังกราตัดยาภวะเคชยะชยะวรุณยาเคชยะชยะราคเสสุรภูชเตชาชยะชยะพระเมนทคนาชยะชยะราชาธิราชาชัยชยะชยะ ปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยะชยะมะเหสุโรหะโรหะรินเทวาชยะชยะ พรัมมาสุราโคชยะชยะนาโควิรุหโกวิรูปะโคจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจากุเวโรวรุโนปีจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตะรัตโกอาทารสะมหาเทวาสิทธิปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทะสปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะ เอเตนะชยเตเชนะชยโสเตภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังครังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุพรัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชยันชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสะพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิชยโหหิชยสุชยมังคะเรอาปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสภาพุทธานังอคาปัตโตอคาปัตโตปโมทติสุนาขตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจาสุริยทังพรหมจาริสุ ปทากินังกายกัมมังวาจกัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเทปทากิเนเตอัตถ เตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนทัสสหสเพหิยาติปิสุนันตุพนโตเยเทวาอาสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนาคปินทิกาสาอาราเมตาตระโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตะทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเปสังขาราอะนิจจติตังตถาคโตอาภิสัมพุชติอาภิสเมนติอาภิสัมพุชิตวาอาภิสเมนตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติ วิวรติวิปชาติอุตานิกโรนติสาเปสังขาราอะนิจจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติ วิวรติวิปชาติอุตานิกโรนติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิปชาติอุตานิกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธัมโวจาภควาอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสี ภาสีตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยนะปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะททีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกัตอาเชวกิจมาตปังโกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังเขรันเตนามหาเสเนนามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมาตันทิตังตังเวปเทกระโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาทุก สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรว่า เราว่าของของเราว่าตัวว่าตนของเราพุทธวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเราเป็น ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนขันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติอธิเสสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจังวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยอุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรินจิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอสสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <coughs> บทที่สิบบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสรังกัมมังสเปหิปเตหิกตังปุญ <coughs> กตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุสาเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุสาเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุสาเพปิสาสาเพยักขาสาเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุอาจาริยุปชายาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุสาเพนคาตาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุสาเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปโมจันตุสาเพสามตินังสมิชันตุโว บทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา บทที่สิบสองบทสวดปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสเทงกเรินเตทะวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจิอิสราสัปปานภูตาสุกิตาปวันตุเตชราพุทธาเยปีจะอันตสัมภวาสังเสติชาตาอัตโวปปาติกานินญานิกังธัมมะวรังปฏิจเตสเพปีทุกขสาครุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตราจะปุคราสังโฆหนตุสามโควะอัฏฐายาจาหิตายาจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวนชันโตกาเรเทโวปวาสตุ อุติภาวายาสาตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังราคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปชังราคันตุสาปทา บทที่สิบสามบทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสาเพเทวานุโมทันตุสาปสัมปสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังราคันตุสัพตาภาวนาพิรตาหนตุคาชันตุเทวตาคตา บทที่สิบสี่บทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเทโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสเทโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสเทโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพโส ด้วยอานุภาพ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตจะสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ